สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้องโฮปเนาะจ้ามื้อนี้สิมาทักทายเป็นภาษาหลายภาษาเนาะจ้าเพราะว่ามีหลายช่องติดตามเนาะจ้าก่อนอื่นอ่าทักทายช่องทางอินเดียเนาะจ้า Namaste ทักทายช่องทางอ่าอาหรับเนาะจ้าสลามอะลัยกุม ทักทายช่องทางอ่าฝั่งอ่าตะวันตกบ้านเฮาตะวันตกเฮาเนาะสบายดี ทักทายทางอ่าภาษาอังกฤษนะจ๊ะฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล how are you อ่า how are you my uh my channel เนาะอ่าช่องแม่น้องโฮป Hope อิงแลนด์นะจ๊ะมื้อนี้มาทักทายเนาะจ้าทางอ่าทางฝั่งเออญี่ปุ่นนำเนาะจ้าให้ช่องทางอ่าเกาหลีเนาะ 사랑해 사랑해 เนาะ How are you นั่นแหละจ้า 사랑해 안녕하세요 ช่องทางเกาหลีเนาะจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่น้องโฮบมาทักทายเนาะจ้า กาแฟเนาะจ้า ตอนสายจ้า แล้วก็ขนมปังค่ะ ขนมปัง เนาะ How are you everybody around the world? I am Lee. I hope you enjoy my channel and enjoy uh, uh, come talking with me. Alright. I come from Thailand. I live uh, now I live in the Bangkok. Alright. And I hope you enjoy. Yeah. If you see my cha- channel, yeah. Uh, uh, I cooking in Thailand. Yeah. I hope you enjoy when you looking uh, my channel. หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูช่องแม่น้องโฮปเนาะจ้ามื้อนี้มา มาเฮ็ดหยัง uh, today I I come uh, say hello and I have toast today, <laughs> toast for eating because uh, in uh, not in the morning uh, uh, but I not want eat much food in the morning. I have coffee and toast ค่ะ มากิน มาดื่มกาแฟนะคะ Drink the coffee and toast ค่ะ มาเด้อมีด <laughs> แล้วก็มีบาบาน่าครึ่งลูกค่ะ ลูกเอ่อลูกทานไว้เมื่อเช้าเด้อจ้ะมันบานาน่าครึ่งลูกจ้า อาหารเช้าแม่น้องโฮปมื้อนี้จ้า I think I have uh, the lunch now <laughs> because the late little bit. อันนี้เขาเอิ้นเนยเด้อจ้ะ เนยทาขนมปังจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องโฮปสิแกะให้เบิ่ง มันมีหลายยี่ห้อมากเด้อจ้ะ อันนี้มันเฮ็ดมาจากน้ำอ่าทานตะวันเนาะ พ่อน้องโฮปเพิ่นมักแบบเอ่อ my boyfriend love from เอ่ออะไรนะ oil from from the fruit เหรอ I like this one ค่ะ ขนมปังดีราคาอ่ะหนูจะเอาเหรอคะ เดี๋ยวแม่อันนี้ให้นะ แม่ขูดหน้า ขูดหน้ามันได้เด้อจ้ะน้อยหนึงเด้อจ้ะ นี่ไงได้จ้ะ อันนี้แบบอย่างเลยจ้ะอ่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้นี่ไงว้าวขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ช่องแม่น้องโฮปแล้วก็เป็นกำลังใจ Thank you for you come subscribe for my channel. I so much happy. Uh, If you come subscribe for me, I go looking your channel. I saw something very nice. I I share for you. Okay? อันนี้เขาเอิ่นถั่วเด้อจ้าถั่ว อันนี้สลามนะจ๊ะเออาหรับทานได้ด้วยนะคะ ถั่ว เดี๋ยวแม่ตัดให้อืมอ่ะลูก เอาไปยุน้องโฮปมา say hello ก่อน This is my girl, my kid's name Hope นะคะ Hope, hello. <laughs> How are you สิ How are you? Uh, one year ten month ค่ะหนึ่งขวบสิบเดือนนะคะ น้องโฮปโอเค อะไรนะคะเอาเราอ่าไปค่ะเอาอีกอะบังคับบ่ได้เด้อจ้ะ <laughs> มานั่งนำได้นิดเดียวจ้ะ ความกล้วยจ้ะ กล้วย อาหารเช้าเฮามื้อนี้กล้วยกับขนมปังปิ้งจ้ะ มาทักทายเนาะมื้อนี้พ่อน้องโฮปไปข้างนอกอีกแล้วจ้า ถ้าอ่า ถ้าพ่อน้องโฮปไปข้างนอกก็ บ่ได้เอ่อบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเอ่อยากๆเนาะจ้ะ If uh, everybody see my uh, clip video, yeah, I hope you enjoy and subscribe for me, yeah. Thank you for you come looking my uh, clip too. Thank you ค่ะ ค่ะ ขนมปัง อืมอร่อยค่ะ ถั่วตาถ้าขนมปังนะจ๊ะรีวิวเหนือครับ แม่ผมไม่ป่วยอ่ะ กินหลายนะจ๊ะย่างอีก ย่างอีกสองแผ่นจ้ะ If you saw my clip video, if you enjoy, subscribe for me, yeah. I'll be very happy for you subscribe for me too. ถ้าเห็นคลิปวิดีโอแล้วชอบแล้วก็แฮปปี้ในคลิปวิดีโอแม่น้องโฮปกด subscribe กดแชร์กดติดตามนะจ้ากดกระดิ่งด้วยนะคะ Today outside Bangkok very hot ค่ะ Outside very hot. คือกล้วยค่ะ กล้วยครึ่งลูกน้องโฮปทานไว้เมื่อเช้านะคะ อืม กาแฟค่ะ Coffee ค่ะ ไผมักเบิ่งคลิปวิดีโอแม่น้องโฮปกะกดเอ่อกดติดตามนะคะ อันนี้ย่างแบบบ่อันนั้นเนาะจ้ะบ่ไม่เกรียมมากค่ะ ย่างแบบบ่ให้เกรียมหลายเนาะจ้ะ แม่น้องโฮปว่าแม่น้องโฮปมีไอ้นั้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ มีแจมค่ะ รีวิวแจมเพิ่นน้ำเด้อจ้ะหวานมากเลยนะคะ แฟนเปิดให้อย่างเดียวจ้ะไม่ค่อยได้เปิด แจมจ้ะ Hope you want ไหมคะ You want jam ไหมคะ เดี๋ยวแม่ทำแบบใส่แจมให้ แจมจ้ะ เดี๋ยวแม่เอานิดหน่อยให้เนาะ หั่นให้น้องโฮปนิดหน่อยค่ะ อ่ะ You want a water? You want have water? อืม Do you want have water? อ่ะ มาจ้าขนมปังปิ้งจ้า อันนี้ มันสิบ่หวานมากเด้อจ้ะมันสิเป็นรสของสตรอเบอรี่เลยเด้อจ้ะ มีรสเปรี้ยวเล็กน้อยนะจ๊ะ อร่อยจ้ะ แล้วก็น่าจะเป็นรสของน้ำผึ้งเล็กน้อยเนาะ เอาจ้ะ อืม ขอบคุณที่มาดูช่องแม่น้องโฮปนะจ๊ะ Thank you for come watch my channel too นะคะ Very thank you. Bye bye bye.